ของโลกโซเชียลเขาพูดถึงเรื่องการปรับครม.ว่าอย่างไรฮะ
คือหลายคนก็มองอย่างนี้ว่าคือเมื่อวานที่มีการปรับครม.ไปนะคะหนึ่งตำแหน่งที่หลายคนก็จับตามองว่าระหว่างคุณธนกรกับคุณแรมโบ้นะคะคือคนที่อยู่ในโลกโซเชียลก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมบทบาทของคุณแรมโบ้เนี่ยที่อยู่เคียงข้างลุงตู่มาตลอดเนี่ยถึงไม่ได้รับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็บอกว่าบทบาทที่ผ่านมาเนี่ยคุณแรมโบ้นะคอยเป็นเหมือนแบบคนใกล้ชิดกับลุงตู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปะทะคารมกับทักษิณชินวัตรหรือแม้กระทั่งตัดสินใจว่าหันหลังให้ทักษิณและมาอยู่กับลุงตู่ตลอดเรื่องของความสามารถในการพยายามประสานงานต่างๆเนี่ยคุณแรมโบ้ก็พยายามประสานงานมาด้วยดีแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตำแหน่งก็ตกเป็นของคุณธนกรคนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่จะเป็นเรื่องของ คนที่มาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงไม้เพราะว่าเป็นกลุ่มของสามมิตรด้วยนะคะท้ายที่สุดก็เลยมีการตั้งคำถามว่าผลงานของทั้งคู่ทำไมคุณแรมโบ้ถึงไม่ได้ก็ว่ากันอย่างนี้
ค่ะ คุณแรมโบ้ไปทำพรรคการเมืองไง คุณธนกรเขาจะไปรวมไทยสร้างชาติไง คำตอบสั้นๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ วงวานม่านเครือคุณธนกรเนี่ยก็ชิดเชื้อกันกับช่อง3
ค่ะ
นะ คือเป็นเด็กกลุ่มสามมิตรก็จริงแต่ช่อง3ใหญ่กว่า <laughs> เอาละค่ะมาดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยวันนี้สมคิดเชื้อคงสส.